แปลหนังสือธรรมบทภาคที่ 3 เรื่องแห่งนางวิสาขา หน้า 50 ตั้งแต่มธุโรกิระตัสสาสัทโทกังสตาลัสสโรวิยะนิชรติเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าสัทโทอันว่าเสียงตัสสาวิสาขายะของนางวิสาขานั้น มัทุโรอันไพเราะนิชรติย่อมเปล่งออก กังสตาลัสโรวิยะราวกะอันว่าเสียงแห่งกังสดาล อัฏฐะครั้งนั้น สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้น ปุเชถามแล้วเนพรามเนซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น มัทุระสัทเทนะด้วยเสียงอันไพเราะปุณะอีกอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกเถทะย่อมกล่าวกิงการณาเพราะเหตุไรอิติดังนี้ เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ปริวาริธิโยอันว่าหญิงผู้เป็นบริวารทั้งหลายตวะของเธอ วัฏฐาลังกาเรยังผ้าและเครื่องอลังการทั้งหลาย อเตเมตวาไม่ให้เปียกแล้ว ปวิถาเข้าไปแล้วสาลังสู่ศาลาเวเคนะโดยเร็ว อาคมนมตังปิการนัง การนังอันว่าเหตุ อาคมนมตังปิ แม้สักว่าการมาฐานังสู่ที่เอตกังมีประมาณเท่านี้ เวเคนะโดยเร็ว นัตถิย่อมไม่มีตุยหังแก่เธอ ตวังอันว่าเธอวัฏฐาภรณานิยังผ้าและเครื่องประดับทั้งหลาย เตเมตวาให้เปียกแล้ว อาคตาเป็นผู้มาแล้วอสิย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้น มายังอันว่าเราทั้งหลายกเถทะย่อมกล่าวอิติดังนี้ สาวิสาขาว่านางวิสาขานั้น อาหากกล่าวแล้วอิติว่า ตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาวเทถะจงอย่ากล่าวเอวังอย่างนี้ อหังอันว่าดิฉันพลวตราเป็นผู้มีกำลังกว่า เอตาหิทารกาหิกว่าเด็กหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อัมหิย่อมเป็น ปณะแต่ว่าอหังอันว่าดิฉันสัลลักเขตวากำหนดแล้วการนังซึ่งเหตุ ณอาคตาเป็นผู้ไม่มาแล้วชเวนะด้วยการวิ่งอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่าอัมมะแน่แม่กิงการนังอันว่าเหตุอะไรอิติดังนี้ สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นอาหากกล่าวแล้วอิติว่าตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลาย ชนานว่าชนทั้งหลายจตารโรสีชวมานาวิ่งไปอยู่ณโสพันติย่อมไม่งาม การณาอันว่าเหตุเอกังอย่างหนึ่งอปรังปิแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่อิติดังนี้ เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่า อัมมะแน่แม่ชนานว่าชนทั้งหลายจตารโรสีกตเมเหล่าไหน ชวมานาเมื่อวิ่งไป นะโสภันติย่อมไม่งาม อิติดังนี้ สาวิสาขา ว่านางวิสาขานั้น อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า ตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลาย ราชาว่าพระราชา อภิสิทโตผู้อันมหาชนอภิเษกแล้ว สัพพาภรณปฏิมันทิโตผู้ทรงประดับเฉพาะแล้วด้วยเครื่องอาภรณ์ทั้งปวง พันธิตวาทรงเหน็บแล้ว กัจฉังซึ่งพระกัจฉา ชวมาโนเสด็จวิ่งไปอยู่ ราชังคเนที่เนินแห่งพระราชา นะโสภติย่อมไม่งาม ตาวะก่อน โสราชาว่าพระราชานั้น ลัพภติย่อมได้ ครหังซึ่งความติเตียน อัญญทัตถุแน่แท้ อิติว่า ราชาว่าพระราชา อายังนี้ ทาวติย่อมวิ่งไป คหปติโกวิยะราวกะอันว่าคหบดี กิงการณาเพราะเหตุอะไร อิติดังนี้ โสราชาว่าพระราชานั้น คัจฉันโตเสด็จไปอยู่ สนิกังค่อยๆ วะเทียว โสภติย่อมงาม มังคลหัตถีปิ แม้อันว่าช้างตัวเป็นมงคล รัญโยของพระราชา อลังกโตตัวอันบุคคลกระทำให้พอแล้ว ชวมาโนวิ่งไปอยู่ นะโสภติย่อมไม่งาม โสมังคลหัตถีอันว่าช้างตัวเป็นมงคลนั้น คัจฉันโตไปอยู่ วารณลีนหายะ ด้วยอันเยื้องกรายแห่งช้าง วะเทียว โสภติย่อมงาม ปัพพชิโตอันว่าบรรพชิต ชวมาโนวิ่งไปอยู่ นะโสภติย่อมไม่งาม โสปัพพชิโตอันว่าบรรพชิตนั้น ลัพภติย่อมได้ ครหังซึ่งความติเตียน เกวลังอย่างเดียว เอวะนั่นเทียว อิติว่า สมโณอันว่าสมณะ อยังนี้ ทาวติย่อมวิ่งไป คิหีวิยะราวกะอันว่าคฤหัสถ์ กิงการณาเพราะเหตุอะไร อิติดังนี้ ปนะแต่ว่าโสปัพพชิโตอันว่าบรรพชิตนั้น โสภติย่อมงาม สมิตคมเนนะ ด้วยการไปอันสงบแล้ว อิตถีอันว่าหญิง ชวมานาวิ่งไปอยู่ นะโสภติย่อมไม่งาม สาอิตถีอันว่าหญิงนั้น ชเนหิครหิตพา ครหิตพาเป็นผู้ ชเนหิอันชนทั้งหลาย ครหิตพาพึงติเตียน วะเทียว อิติว่า อิตถีอันว่าหญิง เอสานั่น ทาวติย่อมวิ่งไป ปุริโสวิยะราวกะอันว่าบุรุษ กิงการณาเพราะเหตุอะไร อิติดังนี้ โหติย่อมเป็น สาอิตถีอันว่าหญิงนั้น โสภติย่อมงาม ปกติคมเนนะ ด้วยการไปตามปกติ ตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลาย ชนาอันว่าชนทั้งหลาย จตาโรสี่ อิเมเหล่านี้ ชวมานาวิ่งไปอยู่ นะโสภันติย่อมไม่งาม อิติดังนี้ เตพราหมณาอันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ปุจฉิงสุถามแล้ว อิติว่า อัมมะแน่แม่ ปนะก็ การณังอันว่าเหตุ อปรังอื่นอีก เอกังอย่างหนึ่ง กตมังเป็นไฉน อิติดังนี้ สาวิสาขาว่านางวิสาขานั้น อาหากล่าวแล้วอิติว่า ตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลาย มาตาปิตโรนามะ ชื่ออันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย สันทเปตวาตั้งไว้ดีแล้ว อังคับปัจจังคานิ ซึ่งอวัยวะและอวัยวะเฉพาะทั้งหลาย โปเสนติย่อมเลี้ยงดูทีตรังซึ่งธิดา หิเพราะว่ามะยังอันว่าดิฉันทั้งหลาย วิกีนิยพันธังนามะ ชื่อว่าเป็นภัณฑะอันมารดาและบิดาพึงขาย อัมหะย่อมเป็น มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลาย โปเสนติย่อมเลี้ยงดูอัมเหซึ่งดิฉันทั้งหลาย เปสนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันส่งไปปรกุลังสู่ตระกูลอื่น สเจท่าว่าชวมานานังอัมหากังนิวัฏฐทุสกันเนอกมิตวาวาภูมิยังปัคลิตวาวาปฏิตกาเล ขีดกาเลในการอัมหากังแห่งดิฉันทั้งหลาย ชวมานานังผู้วิ่งไปอยู่ อกมิตวาเหยียบแล้ว นิวัฏฐทุสกันเนที่มุมแห่งผ้าอันตนนุ่งแล้ววาหรือว่าปคลิตวาพลาดแล้ว ปฏิตะขีดล้มไปแล้ว ภูมิยังบนภาคพื้น ชวมานานังอัมหากังนิวัฏฐทุสกันเนอกมิตวาวาภูมิยังปคลิตวาวาปฏิตกาเล ในการแห่งดิฉันทั้งหลายผู้วิ่งไปอยู่เหยียบแล้วที่มุมแห่งผ้าอันตนนุ่งแล้วหรือว่าพลาดล้มไปแล้วบนภาคพื้น หัตโถอันว่ามือวาหรือว่าปะโทอันว่าเท้า พิชัยยะพึงหักไซ มะยังอันว่าดิฉันทั้งหลายภาโรเป็นภาระกุลัสสะของตระกูลเอวะนั่นเทียว ภวยามะพึงเป็นปณะส่วนว่าปสาธนพันธังอันว่าพันดาอันเป็นเครื่องประดับเตเมตวาเปียกแล้ว สุขิสติจากแห้ง ตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลายอหังอันว่าดิฉันสัลลเขตวากำหนดแล้วการนังซึ่งเหตุอิมังนี้ นาทาวิตาเป็นผู้ไม่วิ่งไปแล้วอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ พราหมณานว่าพราหมณ์ทั้งหลายทิสวาเห็นแล้วทันตสัมปติงซึ่งสมบัติแห่งฟันกาธนกาเลในการอันเป็นที่กล่าวตัสสาวิสาขายะแห่งนางวิสาขานั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่าสัมปติอันว่าสมบัติเอวรูปาอันมีอย่างนี้เป็นรูป โนนาทิฏฐปุพพาเป็นสมบัติอันเราทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ทัตตวาให้แล้วสาธุการังซึ่งสาธุการ ตัสสาวิสาขายะแก่นางวิสาขานั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่า อัมมะแน่แม่ เอสาสัมปติอันว่าสมบัตินั่น อนุชวิกาเป็นของสมควรตุยหังแก่เธอเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปิลันทยิงสุประดับแล้วสุวรรณมาลังซึ่งระเบียบอันเป็นวิการแห่งทองตังนั้น อัฏฐาครั้งนั้นสาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นปุจฉิถามแล้วเนพรามเนซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอิติว่าตาตาข้าแต่พ่อทั้งหลายตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วกัตตระนครโตแต่เมืองไหนอัฏฐะย่อมเป็นอิติดังนี้ เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่าอัมมะแน่แม่ มายังอันว่าเราทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้วสาวัตถิโตแต่เมืองชื่อว่าสาวัตถีอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นปุจฉิถามแล้วอิติว่า เศรษฐิกุลังอันว่าตระกูลแห่งเศรษฐีกัตตรังนามะชื่อว่าอะไรอิติดังนี้เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า อัมมะแน่แม่เศรษฐิกุลังอันว่าตระกูลแห่งเศรษฐีมิคาระเศรษฐีนามะชื่อว่ามิคาระเศรษฐีอิติดังนี้ สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นปุจฉิถามแล้วอิติว่า อายปุตโตอันว่าบุตรของเจ้าพระคุณโกนามะชื่อว่าอะไรอิติดังนี้เตพรามนานว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า อัมมะแน่แม่อายปุตโตอันว่าบุตรของเจ้าพระคุณ ปุณณวัฒนกุมารโรนามะชื่อว่าปุณณวัฒนกุมารอิติดังนี้ สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นวจนังยังคำอธิวาเสตวาให้อยู่ทับแล้ววจเนนะด้วยคำอิติว่ากุลังอันว่าตระกูลโนของเราทั้งหลายสมานะชาติกังเป็นตระกูลมีชาติอันเสมอกันโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ปหินิส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสาร ยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้อิติว่า มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายเปเสนตุขอจงส่งไป รัถังซึ่งรถอัมหากังแก่ดิฉันทั้งหลายอิติดังนี้เป็นเหตุปิตุแก่บิดา หิจริงอยู่สาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นอาคตามาแล้วปัทสาด้วยเท้าอาคมนกาเลในการอันเป็นที่มากินจาปิแม้ก็จริงปณะถึงอย่างนั้นสาวิสาขานว่านางวิสาขานั้นณลภติย่อมไม่ได้คันตุงเพื่ออันไปตถาเหมือนอย่างนั้น ปัทายะจำเดิมปิลันธนกาลโตแต่การอันเป็นที่ประดับสุวรรณมาลายะด้วยระเบียบอันเป็นวิการแห่งทอง อิสรทาริกา อันว่าเด็กหญิงของอิสรชนทั้งหลาย คัจฉันติ ย่อมไป ยาเนหิ ด้วยยานทั้งหลาย รัฏฐาทีหิ มีรถเป็นต้น อิตราทาริกา อันว่าเด็กหญิงทั้งหลายเหล่านอกนี้ อภิรุหันติ ย่อมขึ้นเฉพาะ ปกติยานกัง สู่ยานตามปกติ ตาทาริกา อันว่าเด็กหญิงทั้งหลายเหล่านั้น กโรนติ ย่อมกระทำ ฉัตตัง ซึ่งร่ม วา หรือ วา หรือว่า ตาลปัณณัง ซึ่งใบแห่งตาล อุปริ ในเบื้องบน วัตถุสมิง ครั้นเมื่อวัตถุ ตัสมิงปิ แม้นั้น อสติ ไม่มีอยู่ ตาทาริกา อันว่าเด็กหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อุกขิปปิตวา ยกขึ้นแล้ว ทัสสันตัง ซึ่งชายแห่งผ้า นิวัฏฐสาตกัสสะ แห่งผ้าสาฎกอันตนนุ่งแล้ว ขิปปันติ ย่อมพาดไว้ อังเส บนบ่า เอวะ นั่นเทียว ปนะ ส่วนว่า ปิตา อันว่าบิดา ตัสสาวิสาขายะ ของนางวิสาขานั้น เปเสสิ ส่งไปแล้ว รัฏฐสตานิ ซึ่งร้อยแห่งรถทั้งหลาย ปัญจะ ห้า สาวิสาขา อันว่านางวิสาขานั้น สะปริวารา ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร อารุหะ ขึ้นแล้ว รัฏฐัง สู่รถ คตา ไปแล้ว พราหมณาปิ แม้อันว่าพราหมณ์ทั้งหลาย อคมังสุ ได้ไปแล้ว เอกโต โดยความเป็นอันเดียวกัน วะ เทียว อัฏฐะ ครั้งนั้น เศรษฐี อันว่าเศรษฐี ปุจฉิ ถามแล้ว เน พราหมเณ ซึ่งพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อิติ ว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย อาคตา เป็นผู้มาแล้ว กุโต นครโต แต่เมืองไหน อัฏฐะ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ เต พราหมณา อันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติ ว่า มหาเศรษฐิ ข้าแต่มหาเศรษฐี มยัง อันว่าเราทั้งหลาย อาคตา เป็นผู้มาแล้ว สาวัตถิโต แต่เมืองชื่อว่าสาวัตถี อัมหะ ย่อมเป็น อิติ ดังนี้ เศรษฐี อันว่าเศรษฐี กตรโต นามะ ชื่อว่าอะไร อิติ ดังนี้ เต พราหมณา อันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติ ว่า เศรษฐี อันว่าเศรษฐี มิคารเศรษฐี นามะ ชื่อว่ามิคารเศรษฐี อิติ ดังนี้ เศรษฐี อันว่าเศรษฐี ปุจฉิ ถามแล้ว อิติ ว่า ปุตโต อันว่าบุตร โก นามะ ชื่ออะไร อิติ ดังนี้ เต พราหมณา อันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติ ว่า ปุตโต อันว่าบุตร ปุณณวัฒนกุมาโร นามะ ชื่อว่าปุณณวัฒนกุมาร อิติ ดังนี้ เศรษฐี อันว่าเศรษฐี ปุจฉิ ถามแล้ว อิติ ว่า ธนัง อันว่าทรัพย์ กิตตกัง มีประมาณเท่าไร อัตถิ มีอยู่ อิติ ดังนี้ เต พราหมณา อันว่าพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุ กล่าวแล้ว อิติ ว่า มหาเศรษฐิ ข้าแต่มหาเศรษฐี โกฏิโย อันว่าโกฏิทั้งหลาย จัตตาลีสะ 40 อัตถิ มีอยู่ อิติ ดังนี้ เศรษฐีอันว่าเศรษฐี วจนัง ยังคำ อธิวาเสสิ ให้อยู่ทับแล้ว จินตเนนะ ด้วยความคิด อิติ ว่า ธนัง อันว่าทรัพย์ โหตุ จงยกไว้ ตาวะ ก่อน ตัง ธนัง อันว่าทรัพย์นั้น กากนิกมัตตัง เป็นทรัพย์มีกากนิกเป็นประมาณ โหติ ย่อมเป็น อุปาทายะ เพราะอันเทียบเคียง ธนัง ซึ่งทรัพย์ อัมหากัง ของเราทั้งหลาย ปนะ แต่ว่า กิง ปโยชนัง อันว่าประโยชน์อะไร การเณนะ ด้วยเหตุ อัญเยนะ อื่น ปทายะ จำเดิม ทาริกายะ อารักขมัตตายะ กิริยายะ ลัทธกาลโต ขีดกาลโต แต่กาล กิริยายะ แห่งกิริยา อารักขมัตตายะ สักว่าการอารักขา ทาริกายะ อันเด็กหญิง ลัทธะขีด ได้แล้ว ทาริกายะ อารักขมัตตายะ กิริยายะ ลัทธกาลโต แต่กาลแห่งกิริยาสักว่าการอารักขาอันเด็กหญิงได้แล้ว อิติ ดังนี้ ปทายะ จำเดิม ทาริกายะ อารักขมัตตายะ กิริยายะ ลัทธกาลโต แต่กาลแห่งกิริยาสักว่าการอารักขาอันเด็กหญิงได้แล้ว อิติ ดังนี้